สนับสนุนการทำข่าวโดย เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ให้มากกว่าเงินฝาก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 10 นาฬิกา นายประวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 100 ปี ณ ศาลาการประเรียน วัดโลกสุทธาวาส อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเจริญพระชนมพรรษา 100 ปี เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 3 ตุลาคม ตลอดระยะเวลากว่า 80 พรรษา ที่ฝ่าพระบาททรงครองเพศบรรพชิต ได้ทรงดำรงมั่นอยู่ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติพระองค์สมตามสมณสารูป มีพระปฏิปทาเป็นที่เลื่อมใสแก่หมู่พุทธศาสนิกชน ครั้งเมื่อได้รับพระราชทานสถาปนาให้ทรงดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งสังฆมณฑล ก็ทรงปฏิบัติพระศาสนกิจในด้านต่างๆ ที่ล้วนเป็นคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอเนกประการ ทั้งในด้านการปกครอง การศึกษา การเผยแพร่ และการสาธารณูปการเป็นที่ประจักษ์ ยังพระกิตติคุณให้ปรากฏแผ่ไพศาลทั้งภายในพระราชอาณาจักรและนาประเทศ อันเป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาและการคณะสงฆ์ของไทยเป็นที่รู้จักและแพร่ขยายไปสู่สากล จนประเทศไทยได้รับการยกย่องนับถือให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก เนื่องในสุภวโรกาสมหามงคลที่ฝ่าพระบาททรงเจริญพระชนมพรรษา 100 ปีในครั้งนี้ และด้วยสำนึกในพระคุณูปการทั้งปวงที่ทรงประทานแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทย ทางนี้ชาวจังหวัดอ่างทอง จึงได้ร่วมกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 100 ปี ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ อัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน